ฝ่ายให้กำลังใจ ต่อคิวกันนะจ๊ะ เด็กๆต่อคิวกันนะจ๊ะ ให้แม่ แค่เร็วๆจิ แต่นี่นะพอชนต่อคิวอยู่นะแม่ แต่นี่ต่อคิวอยู่แม่อยากขุดคุยอะไรนางหนาเนี่ยเนี่ยฉันนี่รออยู่อ่ะ ไม่ที่ยังเร็วสิเอ้ากบกบทุกทียังเป็นขี้ตัวเอง แม่จะกบให้ทั้งวันมันก็ไม่หายเหม็นรอกินน่ะ ไปกว่าสบายตัวแล้ว ว่าเหม็นดี กลับมากบอีกหน่อยบิงชูมันเหม็นเด้อ แม่กินมันยังไม่หมดเลย มากบเดี๋ยวนี้ กลับมากบเดี๋ยวนี้ นี่นี่ดู นอนสบาย นอนสบายท่าสบายของลาเต้นะคะ ท่าฟินของลาเต้ครับ ฟินฝุดๆครับผมเย็นพุงครับ กลับมาแล้ว มิงมิงจะว่ามันยังมีกลิ่นอยู่นิดนึงนะมิงชูก็จะกลับมากบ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 อีกอาทิตย์นี่ไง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 นี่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 กินยังไม่หายเดินไปถึงปากซอยก็ต้องได้กลิ่นเดินกลับมากบอีกจิ๊บจิ๊บ เดินไปร้อยกิโลก็ยังได้กลิ่นต้องกลับมาเก็บหลักฐานเดี๋ยวศัตรูตามมา ไอ้จิ๊บจิ๊บไอ้กบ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 เอ้ย เอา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  จิ๊บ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 กินยังไม่หายอ่ะฟุดปิดฟุดปิด ฟุดปิดฟุดปิด แม่ทำยังไงอะแม่ จิ๊บจิ๊บจิ๊บกบอีกกบอีกกบอีกตรงนั้นไม่ใช่ขี้มันเป็นฝา จิ๊บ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 เอาห้องน้ำใหม่มันกว้างสบายจังเลยอะชอบอะไรมันชูชอบมากๆเลยมันเป็นแบบโอ้ยแน่อะแม่ หืมฟุดปิดฟุดปิดยังอยู่ไหมกินยังอยู่ไหมอ๋อกินยังอยู่ไหมไม่อยู่ไม่น่าจะมีแล้วนะไอ้วันได้กินเปล่า พี่ยาสวัสดี good morning เอาหญิงไม่คุยกับบิงชูเลย อืมอืมกลิ่นไม่มีแล้ว บิงชูว่ากลิ่นไม่มีแล้วนะคะพุดปิดพุดปิดไปดีกว่าไปนอนจ้างบนดีกว่า โอ้ยบิงชู แต่ลาเต้ยังได้กลิ่นอยู่เลยลงมากบอีก ลานี้ขึ้นไปเทเสร็จแล้วก็ให้คนอื่นดม บิงชูลงมาเลย เหม็น จิ๊บ ไอ้ไข่แมวอยู่ไหนเนี่ยฮะ